มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ จี ที เอ วี ซึ่งจริงๆด่านแรกของคลิปนี้ผมอยากจะเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่าในเริ่มมาก็เอาแล้วนะครับ <laughs> จริงๆด่านนี้ผมอยากจะเล่นก่อนด่านที่ผมเคยไปบินเมื่อ สองสาม คลิปที่ผ่านมาอีกนะครับเออแต่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะ <laughs> คือถ้าเล่นแล้วมันจะเป็นแบบนี้แหละเออคือเราจะไม่ได้แบบบินเข้าไปหาเส้นชัยอย่างเดียวนะครับ <laughs> แต่อันนี้คือบินเพื่อเก็บคะแนนครับเออเนี่ยผมได้มาหนึ่งคะแนนละคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตได้จากข้างล่างขวานะครับผมได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนไม่แหละคุณผู้ชม คือด่านนี้มันยากกว่าด่านที่ผมเคยไปบินก่อนหน้านี้อยู่อยู่หลายขุมคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่าไม่เราไม่ได้บินแค่เข้าเส้นชัยแล้วก็จบอย่างเดียวนะครับ แต่มันจะต้องบินหลายครั้งเออเท่าที่ผมนับดูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอออันนี้ผมน่าจะนับเลย <laughs> โชคดีพี่ไม่ อะไรกันทีมผมได้สองคะแนนแล้วนะทีมนั้นเขาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีมนั้นก็ได้หนึ่งคะแนนแล้วคุณผู้ชม <laughs> นี่คือตอนแรกผมคิดว่าด่านนี้จะมีแค่ผมเพียงคนเดียวนะครับที่เล่นเป็น <laughs> แต่มันไม่ใช่แล้วคุณผู้ชม ทีมของผมได้มาสามคะแนนแล้วขออีกหนึ่งคะแนนจะเป็นอะไรไปไม่ ไม่ยากคุณผู้ชม <laughs> ไม่นะคุณผู้ชมไม่นะนั่นใช่ไหมคนที่เล่นเป็นอย่านะพี่อย่าผมมีตามพี่มาอยู่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เช็ดแน่คือเขามาถึงจุดหมายได้เหมือนกันนะครับเอาสิทีนี้ก็ต้องมาวัดกันแล้วคุณผู้ชมว่าทีมไหนจะไวกว่ากันแต่ก็อย่างที่เห็นนะเนาะทีมผมไวกว่าอยู่แล้ว ไอ้ไม่แล้วไงคือผมล่วงมาแบบนี้แหละเขานี่ เอาเดี๋ยวแล้วใครมากางร่มต่อหน้าต่อตาคือเขาก็บอกอยู่ว่าห้ามกางร่มคุณผู้ชม <laughs> ก็แล้วแต่นะครับเอออยากกางร่มก็แล้วแต่พี่เลยผมขอเก็บไปอีกหนึ่งคะแนนสวยงาม ยังยังจะกางร่มอีกนะครับเพื่อนผม <laughs> คือทีมสีแดงกำลังตามผมมาคุณผู้ชมทีมแดงสามคะแนนนะครับซึ่งตอนนี้ทีมผมเอ่อกี่คะแนนแล้วก็ไม่รู้ขี้เกียจนับ <laughs> ถ้านับเดี๋ยวจะพลาดนะครับเออ
Later.
เอาแหละครับคุณผู้ชมยังอยู่กันครบนะสี่คนไม่แหละครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมทีมผม <laughs> ดูสิว่าจะพลาดไหมไม่มีพลาดหรอกนะ เอาละครับโชคดี ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับด่านนี้เออ yes เท่าที่ดูเมื่อกี้นี้ทีมแดงเล่นเป็นคนหนึ่งนะครับส่วนทีมผมผมก็เล่นเป็นคนหนึ่ง <laughs> แล้วก็เหมือนทีมแดงเขาจะเพิ่งเออจับจุดได้นะครับเออก็เลยเสียท่าให้ผมไปอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันอีกหนึ่งด่านนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมด่านที่สองเมื่อกี้นี่แค่อุ่นเครื่องแต่ครั้งนี้แต่เวลาเดือดนะครับคือเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรนะ <laughs> หวังว่าคงจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะครับอ้าว เดี๋ยว อีอย่างครับเนี่ย <laughs> ไม่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวโห เกือบไปแล้วคุณผู้ชมแหม คือด่านนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าด่านนี้มีแค่ชนกับชนแล้วก็ชน <laughs> เพราะฉะนั้นต้องรีบครับคุณผู้ชมต้องรีบวิ่งไปถึงจุดหมายให้ได้เออเอาสิไม่นะไม่นะโอ้ โหเฉียดไปคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกหนึ่งคันยังไม่มานะครับ นี่แหละโอกาสดี เอาความต่อไปครับพี่ความต่อไปเถอะผมขอตัวไปก่อนส่วนอีกหนึ่งคันเดี๋ยว อีกหนึ่งคันผมคาดว่าน่าจะล่วงออกแบบไปละ <laughs> ชัดเลยเอานี่ไงแตกไปหนึ่งนะครับแล้วอีกหนึ่งล่ะ อีกหนึ่งคงจะอยู่ข้างหลังอันไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนจะหนีไปไหนแหม คือล่วงแมปไปละคุณผู้ชมคันนั้น <laughs> เดี๋ยวคือ อ่ะผมขอเอารถถังลงไปแล้วกันนะครับมันต้องตัดสินใจคุณผู้ชมคือเมื่อกี้มันเป็นเจ็ตธรรมดาไงถ้าเอาเจ็ตธรรมดาไปคือโอ้โหหันช้าจริงๆหันช้าจริงๆโถเอ้ยคือถ้าเอาเจ็ตธรรมดาไปเนี่ยถ้าพี่แกลงเนี่ยมันจะลำบากนะครับ หมายถึงลงรถนะครับเออ นี่แน่เอ้ยไม่แตกได้ยังไงแหมให้ตายสิ <laughs> ยังได้นะครับยังได้ เราเมื่อกี้นี้ถือว่าอุ่นเครื่องได้ดีคุณผู้ชมแต่ว่า <laughs> มันไม่ใช่อุ่นเนี่ยสิคุณผู้ชมมันเดือดเออคือเพื่อนเราอยู่ดีๆก็ไหม้นะครับแต่เหมือนว่าทีมนั้นจะออกไปหนึ่ง <laughs> โชคดีพี่เอาเอานิ่งๆเฮ้ย เดี๋ยว คือ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเมื่อกี้นี้พี่แกหลบได้ <laughs> เป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมไม่นะ คือกิ้งหลบเฉย เออแล้วไงเพื่อนผมเออไปลอยทะเลอยู่แบบนั้นครับนะ ไม่นะคุณผู้ชมไม่นะอย่าบอกนะว่า คือมันหลบเก่งเหลือเกิน ไม่นะ พี่แกวิ่งกลับมาแล้วคุณผู้ชมเอา เดี๋ยว เอาแล้วพี่แกไม่โดนแรงระเบิดตัวเองด้วยโถเอ้ยผมก็นึกว่าพี่แกจะโดนแรงระเบิด ฝากไว้ก่อน รอบที่สามครับคุณผู้ชมแล้วเหมือนว่าจะเหลือหนึ่งต่อหนึ่ง โธ่ ก็นึกว่าเพื่อนจะไม่ทิ้งผมไปอุตส่าห์ได้เปรียบละไอ้บ้าเอ้ย ฮันแน่อะโธ่ผมรู้ทันหรอกนะ เดี๋ยวตรงนี้ใจเย็นโหโอ้โห รอเฉย ดวงดีจริงๆแหมคือเมื่อกี้นี้มันมันไม่น่าจะรอดได้แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ยังรอดครับเออ ไปอีกนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถึงคุณผู้ชมต้องถึงอย่าโห
เออ
ไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเอาตายนะครับแหม นึกว่าจะโดดลงน้ำรอบที่สี่คุณผู้ชมรอบนี้ไม่มีใครเดือดนะ <laughs> ไม่น่าจะมีนะครับเหลือแต่ผมเนี่ยเออเอาละเอาละวิ่งไปเลยเพื่อนวิ่งไปเลยอืมไม่น่าทันคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนครับวิ่งไปไหนว้า เอาล่วง <laughs> ลูกเล่นเยอะนักนะแหมพลาดไปสิ เอาละคุณผู้ชมรอบสุดท้ายผมคิดว่ารอบนี้คงจะเป็นรอบสุดท้ายละมาใช่หรือเปล่า ไม่รู้อันแน่อะโธทำอะไรวิ่งมาทำไมไม่ไม่ทันหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวโอเครอดอยู่นะครับ <laughs> อย่านะอย่านะเอาเดี๋ยวหยุดก่อนท่านแน่เหมือนพี่เกจะรอ แหมดีนะถ้าเร็วกว่านี้นี่ผมไม่รอดแน่นอน <laughs> อันแน่อันแน่ อืมผมจะถึงจุดหมายแล้วนะ แล้วหน่อยรีบมา <laughs> หวานหมูอีกเช่นเคยนะครับรอบนี้มาดูกันว่าจะเป็นรอบสุดท้ายจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับมา มาให้ผมจัดการหน่อยเถอะนะ เมื่อกี้ก็ไม่ให้ผมจัดการหนีออกทะเลไปเฉย ก็บอกว่าให้นิ่งนิ่งยังไงเราแหมหมุนจังเลยเนี่ยไอ้บ้า <laughs> รอบสุดท้ายจริงๆนะครับคุณผู้ชมเออแหมมีนายทอดด้วย เอาละครับคุณผู้ชมด่านที่สามซึ่งยังพอเหลือเวลาอยู่อีกเอ่อ นิดนึงนะครับ <laughs> และด่านนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับคุณผู้ชมเอ่อหมายถึงทีมนั้นนะครับไม่มีอะไรยากเพราะว่าทีมนั้นคือยิงอย่างเดียวแต่ทีมผมคือต้องวิ่งไปถึงจุดหมายให้ได้โดยที่ไม่ตายนะครับเดี๋ยวแถมเหมือนจะยากด้วยคุณผู้ชมเอ้าคือ
Five minutes later.
ไม่นะคุณผู้ชมไม่นะอย่าพึ่ง ฮะ คือ วิ่งง่ายๆเลยทีมนั้นเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้ยดีนะผมวิ่งมาก่อน <laughs> โอ้ ขอเคลียร์ก่อนคุณผู้ชมผมขอเคลียร์ก่อนผมโดนยิงหรือว่าผมโดนแรงระเบิด ไม่รู้ ไม่นะไม่นะพี่มาจะหยุด วิ่งทำไมล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เอาละครับคุณผู้ชมรอบที่สองถึงเวลาแก้แค้นละแต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่ทีมผมมีคนจอยมาเพิ่มนะครับ <laughs> เอาเอาทำอะไรปะโถเอ้ยเอา คือ ผมยิงถังบนแต่ว่าตัวล่างโดน <laughs> นี่แน่โดนอยู่นะครับ ง่ายๆเลยคุณผู้ชม <laughs> นี่แหละคุณผู้ชมรอบที่สามรอบนี้แหละยากอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงโอ้โอเคไปสิเพื่อนอย่าขวางทาง แหมใจสั่นคุณผู้ชม <laughs> ใจเดี๋ยวด้านบนหัวไม่เอานะอย่าเพิ่งยิงนะผมขอไปก่อนโอ้ นี่แหละคุณผู้ชมครั้งนี้แหละ ผมขอเคลียร์อีกครั้งคุณผู้ชม ที่ผมมีสาม แต่ทำไมผมโดนคนเดียว อืมอันนี้มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันเนอะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าผมคิดไปเองนะครับคุณผู้ชมดูเนี่ยทีมผมรอดหมดนะครับยกเว้นผมเออ โอเคไม่รอดหมดละนะครับยกทีมเลย ผมนี่ก็พูดแทบไม่ออกเลยคุณผู้ชม รอดกันมาได้แล้วแต่ อีหยังอ่ะเออ แหมทีมผมที่ครบทุกสีสันจริงๆอืม เมื่อกี้นี่ผมเห็นเพื่อนผมรอดทุกคนคุณผู้ชมเออแต่คือเขาทำอะไรกันนะฮะถามจริงเดี๋ยวแหมอยากตีนแตกกันหรือเปล่า <laughs> เออตีนแตกนี่แน่อีกแตกหนึ่ง <laughs> รอเฉย นี่แน่เรียบร้อยนะครับ <laughs> แบบนี้ต้องซ้ำเฮ้ยคือรอดเฉยนี่แน่ไม่รอดหรอกนะ <laughs> อีกหนึ่งแน่จริงวิ่งออกมาสิ เอาเอาอยากตีนแตกก็ไม่บอก <laughs> บอกแล้วว่าอย่าหยุดวิ่งเออ เอาละเพื่อนรอบนี้ขอเถอะอย่าพี่เลนกันอีกเลย <laughs> มันควรจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับครั้งนี้เออ หวังว่าไม่นะเพื่อนอย่าโอ้โอเคขอเบรกก่อนนะครับ <laughs> โชคดีเพื่อน <laughs> ยังรอดนะครับยังรอดกันเออ เอาเพื่อนผมไม่รอดไปหนึ่งนะครับ <laughs> แต่คุณผู้ชมคอยดูนะคือฮันแน่เขาจะมาเล่นงานแต่ผมนะครับเดี๋ยวต้องไปไม่ ตกลงมาพร้อมกับความแพ้ <laughs> โถเอ้ย นี่ด่านสุดท้ายสอนให้ผมรู้ว่าถึงจะมีสามมัน มันก็เหมือนไม่มีอะ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า